ข่าวแรกของเรานะคะจะพาไปดูหนุ่มหล่อหล่อเข้มหัสวีร์นะคะที่ล่าสุดนะคะก็ได้มาร่วมงานกับพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์กับภาพยนตร์เรื่องครุฑานาคีค่ะเรื่องนี้เจ้าตัวบอกเลยนะคะว่าผมจะฟิตหุ่นให้แบบว่าฟิตปั๋งซิกแพคแน่นเพราะว่าเขาถอดเสื้อเล่นทั้งเรื่องเรื่องราวมันจะเป็นยังไงแล้วก็เขาเป็นคนบึงกาฬด้วยมาถ่ายภาพยนตร์เกี่ยวกับพญานาคแหมมันเชื่อมโยงกันซะเหลือเกินเข้มข้นขนาดไหนซิกแพคเนี่ยว่าอู้จะอู้ว้าวหรือเปล่าเราไปฟังสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
ก็ดีใจครับที่ได้มาร่วมงานกับพี่ๆนักแสดงด้วยแล้วก็พี่อ๊อฟซึ่งเข้มก็ได้ติดตามผลงานของพี่อ๊อฟมาตั้งแต่เพลงแล้วก็การกำกับของพี่อ๊อฟแล้วก็พี่อ๊อฟก็ฝากมาว่าที่ร่วมงานด้วยเพราะว่าพี่อ๊อฟหล่อ
อืมโอ้โฮเพลงเลยเนาะอืม อืม
ใช่แค่นั้นเลยให้บอกกับทุกสำนักใช่ครับให้พูดกับทุกสำนัก
เขาให้พูดแบบนี้เพราะว่าพี่เขาหล่อ
ใช่ครับเขาต้องให้พูดแบบนั้นครับ
<laughs>
เป็นการร่วมงานครั้งแรกครับก็ถือว่าเป็นการละลายพฤติกรรมที่ดี
อืมๆ
ที่น่ารักมากพี่อ๊อฟน่ารักมากๆครับไม่ตกใจครับเพราะว่าอยาก
อืมๆ
เล่นอยู่แล้วคือก็ดีใจแหละครับดีใจแล้วก็พอติดต่อมาแล้วบอกว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อ
อืม อืมๆ
เราชอบอยู่แล้วเราศึกษาอยู่แล้วเราชอบฟังชอบอ่านอยู่แล้วอาจารย์ยอดอะไรเงี้ย
อา อา
ก็ฟังเรื่องความเชื่ออยู่แล้วก็พอติดต่อมาก็อยากลองดูมันก็คงเป็นอีกบทบาทหนึ่งที่ใครหลายๆคนยังไม่เคยเห็นเพราะว่าภาพยนตร์มันก็คงเป็นในแนวแบบย้อนยุคมากๆเลย
อืม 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 อืมเนาะน่าจะไม่เคยเห็นเข้มเล่นแนวนี้มาก่อน
ใช่เพราะว่าเข้มยังไม่เคยเล่นแบบละครย้อนยุคหรือว่าภาพยนตร์ย้อนยุคที่ไหนเลยนี่จะเป็นเรื่องแรกแล้วยิ่งเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อก็ยิ่งแบบยิ่งแปลกตาเข้าไปอีกก็คง
อา อืม
fitting ก็คงใช่ครับฟิตหุ่นแหละหลักๆเลยก็คงฟิตหุ่นเพราะว่าพี่ๆที่มาร่วมงานบวงสรวงวันนี้ก็หุ่นดีกันหมดเลย
ใช่ทุกคนล้วนเอกอุ
เพราะฉะนั้น เราก็ต้องเตรียมตัว
อืม
ในเรื่องหุ่นแล้วก็ ในเรื่องของการแสดงก็ในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของการถ่ายทำก็คงอยู่ที่พี่ออฟว่า
อืม
แนวทางจะเป็นยังไงแต่เราจะมีเวิร์กช็อปอยู่ครับเขาต้องรอแหละครับรอพี่ออฟเป็นคนใช่ครับเพราะว่ามันอยู่ในสัญญาถ้าพูดไปมัน
ยังก็ต้องรอให้พี่ออฟเป็นคนพูดเนาะ พี่เต้ยก็ไม่พูด <laughs>
<laughs> โดนปรับ
ก็เลยเกรงๆนิดนึง
ใช่ครับเราก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรเพราะความลับเขาเยอะมาก
เออ อืม
มากๆเลยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วถ้าเกิดว่ามีช่วงจังหวะไหนเข้มก็ไปทำบุญแล้วก็ขอพรจากทั้ง
อืม อืม
องค์พญาครุฑพญานาค
อืม
แล้วก็หลักๆก็จะ ถ้าในกรุงเทพก็จะมาหาหลวงพ่อวรานี่แหละครับ
อา
ครับหลวงพ่อก็จะเรียกมาหามาถวายข้าวถวายเพลพูดคุยในเรื่องของยุคสมัยเป็นแบบไหนเพราะว่าที่วัดโพธิ์ทองก็จะดังในเรื่องขององค์พญาครุฑ
อืม
เราก็จะศึกษาพ่อก็จะเล่าให้ฟังทั้งองค์พญาครุฑแล้วก็พญานาคว่า
อืม
เรื่องราวเป็นแบบไหนมาจากอะไรจริงๆเชื่อครับเพราะว่าด้วยการปลูกฝังตั้งแต่เด็กเพราะเข้มเติบโตที่บึงกาฬมันใกล้แม่น้ำโขงอยู่แล้วใกล้ความเชื่ออยู่แล้วและหมู่บ้านที่เข้มเกิดก็มีความเชื่อตั้งแต่เด็กอยู่แล้วโดนปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กพอโตมาก็ได้ศึกษาเกี่ยวกับองค์พญาครุฑเพิ่มเติม
อืม อืม
ก็มี พอยิ่งฟังเราก็ยิ่งรู้สึกว่าอยากรู้จักให้มากกันพี่เต้าน่ารักมากพี่ใช่ครับ
คุณนั่งข้างเขาคุณเกรงนะคะเมื่อกี้คุณเกรงนะคะ
เกรงครับเกรงดีพี่เต้าชวนคุยไม่งั้นน้ำลายผมเหนียวแน่เลย
<laughs>
พี่เต้าชวนคุยเข้มใช่ไหมคะ
เออ
พี่เต้าน่ารักนะ
อุ๊ยเขารู้จักเราเนาะเออ
อัธยาศัยดีใช่ เขินอะ
แล้วเราตอบอะไรเขาไปไหมเรามีได้ชวนเขาคุยบ้างไหมคะ
อ๋อ ครับ ไม่เลยครับไม่รู้จะชวนคุยอะไรว่ายังไม่ตื่นดีด้วยตอนนั้นหุ่นครับ
ไม่เลย อ่าอย่างเดียวเลย
เดินเข้ามาก็อย่าอ้วนนะ
<laughs> เอาแรงมากอืมไม่อ้วนครับ
ครับ ไม่อ้วนครับไม่อ้วนครับเขาก็พี่เขาก็มีความอยากจะให้ดูดีแหละ
อืม
อยากจะให้ดูดีแหละครับ ผมก็ต้องเต็มที่ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเต็มที่ได้
บอกเลยนะคะว่าตัวจริงเข้มเขาเนี่ยก็หล่อนะคะ แล้วก็รอดูเลยนะคะ ในภาพยนตร์เรื่องครุฑานาคีปีหน้า ผลงานกำกับของพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์นั่นเองค่ะ